แหมพี่น้อง มาเด้อ อย่าเพิ่งเลื่อนไปเด้อ อย่าเพิ่งเลื่อนไป อย่าเพิ่งเลื่อนไป เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน โอ้ย ลิ้นพันกัน น้ำลายไหล <laughs> อาจจะแซ่บบ่ตำแตง ยามกลางเว็นตอนเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย มา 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 ตักข้าวมา ตักข้าวมากินนำกันเนี่ย ทอดไข่ใส่หัวหอม ของฟีเจอร์ อาหารแซ่บของเฮานี่ นี่ปลาขี้โกะพี่น้อง ฟีเจอร์ของเฮานี่แม่ เป็นไงพี่น้อง มีไผฮู้จักบ่ปลาขี้โกะนี่ กินกับส้มตำแซ่บแท้เด้นี่ เข้ากันคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู นี่ปลาขี้โกะปิ้ง เหี่ยมๆ ยังไปตำมันแซ่บมันนี่ ตำเป็นแจ่วคักเป็นตาหน่ายนี่ มา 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 ปั้นข้าวเหนียวตักข้าวสวยมากินนำกันนี่ ทอดไข่นี่ของแซ่บกับตำบักแตงเลยนี่ หัวหอม ป้าดพี่น้อง มา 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 โอ้ย อย่าให้เอิ้น อย่าให้เอิ้นดู มา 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 ปลาขี้โกะบ้านเฮานี่ หอมปิ้งหอมแซ่บหลาย มาเด้อ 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 พี่น้องจ้า พี่น้อง มา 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 กินนำกันนี่ กินนำกันจ้า กินนำกันเด้อ เด้อ เด้อ ตาแซ่บบ่จ้า ของคู่กันเด้ ตาแซ่บบ่ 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 คักดี คัก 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 คักดีเนาะ คักดีเนาะ มา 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 พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย